ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ทางด้านแข้งอินดี้วัย 26 ปีครับเคยเลือกท่าเรือนะครับแต่คุยกันไม่จริงจังไม่จบทำให้เมืองทองยูไนเต็ดใช้ความจริงใจปาดหน้าคว้าตัวไปร่วมทีมครับโดยทางด้านธีระพล เยาะเย้ยครับแข้งสารพัดตำแหน่งวัย 26 ปีครับได้ใจสาวกเมืองทองยูไนเต็ดไปเต็มๆครับหลังเลือกย้ายจากสมุทรปราการซิตี้มาอยู่กับทีมครับโดยเหตุผลเรื่องความจริงใจและโอกาสลงสนามครับไม่ได้รับข้อเสนอใหม่เป็นเงินก้อนโตจากฝั่งการท่าเรือ FC ก็ตามครับโดยที่ขณะทางด้านสิงห์เจ้าท่าครับบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับทางด้านธีระพล เยาะเย้ยได้ครับในการคว้าตัวทางด้านธีระพล เยาะเย้ยไปร่วมทีมโดยตอนแรกนักเตะก็พร้อมย้ายมาอยู่ทางด้านถิ่นเพชรสเตเดียมครับแต่ว่าตัวแทนสโมสรพูดคุยเจรจาไม่ลงตัวกับนักเตะรวมถึงทางด้านธีระพลยังไม่เคยตกลงเรื่องการนัดตรวจร่างกายแต่อย่างใดครับทำให้ทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งทีมที่เข้ามาแสดงความสนใจอย่างจริงจังโดยพูดคุยกับธีระพลแบบจริงใจครับและล่าสุดครับแม้ว่าการท่าเรือ FC จะเปลี่ยนคนเจรจาปรับข้อเสนอให้ใหม่ครับโดยยื่นเงินก้อนโตไปให้กับธีระพล เยาะเย้ยพิจารณาอีกครั้งครับแต่เจ้าตัวตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายไปอยู่กับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดโดยผลเรื่องความจริงใจแม้จะได้เงินน้อยกว่าก็ตามครับส่งผลให้ทางด้านสมุทรปราการซิตี้ต้องยอมขายให้กับกิเลนผยองในที่สุดก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดลงในวันนี้ครับเวลา 17 นาฬิกาตรงครับและสำหรับทางด้านธีระพล เยาะเย้ยครับย้ายจากโปลิศเทโร FC มาอยู่กับสมุทรปราการซิตี้ตั้งแต่ช่วงเลก 2 ของฤดูกาล 2018 ครับก่อนเป็นกำลังสำคัญมาโดยตลอดครับยิงไปถึง 16 ประตูจาก 76 นัดในลีกที่สำคัญครับยังก้าวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เรียบร้อยครับในยุคของอากิระนิชิโนะอีกด้วยนะครับสำหรับทางด้านธีระพล เยาะเย้ยครับ โดยในขณะที่ทางด้านนพพล พลคำครับอยู่กับสโมสรสมุทรปราการซิตี้ต่ออย่างแน่นอนเลยครับหลังดิวโค้งสุดท้ายก่อนตลาดปิดไม่จบครับแต่ทางด้านธีระพล เยาะเย้ยย้ายซบเมืองทองยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยครับโดยที่ขนาดโค้งสุดท้ายตลาดซื้อขายนักเตะก่อนปิดตลาดในช่วง 17 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคมนี้ครับล่าสุดทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งได้รับรายงานจากแหล่งข่าววงในครับว่าทางด้านธีระพล เยาะเย้ยตัวรุกสมุทรปราการซิตี้บรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทีมทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยครับโดยค่าตัว 3 ล้านบาทครับโดยในขณะที่ทางด้านรายของนพพล พลคำครับกองกลางตัวรับที่มีกระแสข่าวว่าอาจจะย้ายทีมเช่นกันครับล่าสุดแหล่งข่าวยืนยันว่าดีลดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นเลยครับเพราะไม่สามารถตกลงรายละเอียดกับสโมสรที่แสดงความสนใจเข้ามาได้ครับและกองกลางวัย 25 ปีจะอยู่ค้าแข่งกับทีมเขี้ยวสมุทรต่อไปในฤดูกาลนี้ครับซึ่งทั้งนี้ครับเจ้าเป้ครับนั้นเพิ่งต่อสัญญากับสมุทรปราการซิตี้ FC ออกไปอีก 4 ปีครับเมื่อช่วงวันเกิดของเจ้าตัวในวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาครับสำหรับทางด้านนพพล พลคำครับ ในขณะที่ทางด้านทีมช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเปิดตัวชุดแข่งขันเหย้าที่ใช้ลงสนามฟาดแข้งในศึกไทยลีก 2021 อย่างเป็นทางการเลยครับ โดยที่ขณะสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ไทยลีกครับได้ทำการเปิดตัวชุดแข่งขันเหย้าต้อนรับการลงเล่นในศึกไทยลีก1ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทัพช้างเผือกภายใต้ความร่วมมือของทางด้านแกรนด์สปอร์ตครับโดยที่ขณะชุดแข่งขันเหย้าเปิดตัวมาในโทนสีแดงได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางด้านผ้าทอพื้นถิ่นจากผ้าจกครับความภาคภูมิใจของชาวเชียงใหม่ด้วยการนำลายผ้าจกมาตัดทอเป็นลวดลายกราฟิกลายเจ็ดสีแดงแคบอ่อนครับโดดเด่นด้วยงานพิมพ์ลายผ้าจกสีทองเนื้อผ้ามีน้ำหนักเบาระบายเหงื่อได้ดีครับและมีความแมนวันวาวสวยงามเวลาเคลื่อนไหวตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของวิถีชีวิตวัฒนธรรมและทางด้านทุกอัตลักษณ์ของฟุตบอลเชียงใหม่ครับและทั้งนี้ครับโดยทางสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดจะประกาศวันจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับสำหรับทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ ในขณะที่ทางด้านสโมสรราชประชา FC ครับประกาศเปิดตัวเจ้าก้องห้วยไร่หรือทางด้านอัครเดชยอดจำปาครับศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังเข้ามาร่วมทีมเตรียมส่งชื่อลุยศึกไทยลีก2เป็นเชียร์บรครับโดยที่ขณะทางด้านราชดาราชประชา FC ครับทีมจากเวทีไทยลีก2ครับสร้างความมืออาอีกแล้วครับหลังประกาศคว้าตัวทางด้านเจ้าก้องห้วยไร่เข้ามาร่วมทีมครับโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เข้าร่วมฝึกซ้อมและทดสอบความสามารถกับทีมได้ระยะหนึ่งแล้วครับก่อนที่สโมสรจะเตรียมส่งชื่อลงทะเบียนการแข่งขันลุยศึก M110 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2021 ครับโดยที่ขณะทางด้านศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างเจ้าก้องห้วยไร่ครับจะเข้ามาสวมเสื้อหมายเลข 30 ให้กับทัพทางด้านราชดาสำหรับการลงสนามช่วยทีมลุยศึกไทยลีก 2 โดยหลังจากนี้ครับจะทำการเปิดตัวกับทีมครับและทั้งนี้ครับเจ้าก้องครับได้เปิดเผยกับความรู้สึกกับเส้นทางใหม่ในเวทีลูกหนังครับว่าเป็นเหมือนความฝันของผมเลยครับถ้ามองในอาชีพของผมเคยฝันไว้ว่าอยากจะเป็นนักร้องการประกวดได้ขึ้นเวทีระดับประเทศมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักซึ่งไม่ต่างจากความฝันในการเป็นนักฟุตบอลของผมตอนเด็กๆครับผมเคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพบ้านนอกคนหนึ่งที่อยากฝันว่าอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่ด้วยอะไรปัจจัยหลายอย่างครับทำให้ผมไปไม่ถึงจุดนั้นครับแต่พอประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปินครับทำให้รู้สึกว่าก่อนตายเราอยากจะทำตามความฝันในการเล่นฟุตบอลอาชีพสักครั้งให้ได้ครับซึ่งผมก็หวังว่าจะมีโอกาสลงสนามให้กับสโมสรครับและทั้งนี้ครับผมมองว่าฟุตบอลอาชีพไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับผมไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นผู้เล่นสำรองรอเปลี่ยนตัวลงสนามช่วยท้ายเกมครับในทุกตำแหน่งทุกเวลามันมีคุณค่าสำหรับผมครับดังนั้นตอนฝึกซ้อมต้องให้มากครับผมรู้ศักยภาพของตนเองว่ายังขาดอะไรถ้าเราอยากมาเล่นฟุตบอลอาชีพจริงๆเราต้องให้เกียรติผู้ร่วมทีมทุกคนพยายามฝึกซ้อมแม่มากทำให้ตนเองมีความเหมาะสมมากที่สุดในการลงสนามแม้ว่าผมอาจจะมีเวลาการฝึกซ้อมทีมที่ไม่เต็มที่ครับแต่ได้รับโปรแกรมจากการฝึกซ้อมจากโค้ชและพยายามฝึกซ้อมให้ทันเพื่อนนักเตะทุกคนครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเจ้าก้องห้วยไร่ลุ้นมีโอกาสที่จะช่วยทีมในเกมแรกของศึกไทยลีก2โดยสโมสรราชประชา FC มีคิวบุกไปเยือนสนามขอปลองสเตเดียมเพื่อลงทำศึกกับสโมสรชัยนาทรมบิวในวันที่ 4 กันยายนนี้ครับ โดยที่ขณะทางด้านบอสใหญ่ของทัพจงอางพยองครับคอนเฟิร์มมาเลยครับแฟนบอลเข้าสนามเกมเหย้าได้ 25% ครับโดยทางด้านคุณวัฒนาช่างเหล่าประธานสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดครับออกมาโพสต์ยืนยันว่าสนามกีฬาอบจ.ขอนแก่นสามารถมีแฟนบอลเข้าชมเกมไทยลีกฤดูกาล 2021 ได้ไม่เกิน 25% แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดครับโดยที่ขนาดลังเย้าของทัพจงอางพยองนั้นครับเป็นสนามที่ 4 ที่ได้รับการอนุญาตให้สามารถแข่งขันได้แบบมีผู้ชม 25% ต่อจากสนามช้างอารีนาบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมและสนามกีฬาจังหวัดตราดครับโดยที่ขนาดสำหรับโปรแกรมการแข่งขันที่สนามกีฬาอบจ.ขอนแก่นในเดือนกันยายนนี้จะประกอบไปด้วยขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับราชบุรีในวันที่ 4 กันยายน ขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับ PT ประจวบ FC ในวันที่ 11 กันยายน ขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับการท่าเรือ FC ในวันที่ 18 กันยายน ขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับชลบุรีในวันที่ 25 กันยายนนี้ครับสำหรับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับ ในขณะที่ทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับส่งตลาดนักเตะขาเข้าขาออกของทัพปราสาทสายฟ้ากันหน่อยครับก่อนเตรียมทีมล่าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับเรียกได้ว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายเลยครับก่อนที่การแข่งขันในศึกไทยลีกฤดูกาล 2021 จะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ครับในส่วนของการเสริมทัพของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือเป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับเพราะในฤดูกาลนี้แน่นอนว่าเป้าหมายของปราสาทสายฟ้านั้นก็คือต้องกลับมาเป็นแชมป์ไทยลีกให้ได้อีกครั้งครับโดยย้อนกลับไปดูผลงานของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วง 2 ฤดูกาลหลังครับเรียกได้ว่าเป็นที่น่าเสียดายครับเพราะทีมต้องอกหักคว้าไปถึง 2 รองแชมป์ซึ่งมาในฤดูกาล 2021 ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับทางด้านทัพปราสาทสายฟ้าก็ได้มีความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะเพื่อนำเข้าแข้งใหม่เข้ามาช่วยทีมในการไล่ล่าแชมป์ครับโดยดีลที่น่าสนใจครับคงต้องยกให้กับดีลของทางด้านเจ้านิวชัมประเดิมจำรัศมีที่มาเป็นส่วนหนึ่งในบิ๊กดีลของทีมในฤดูกาลนี้ครับโดยทั้งนี้ครับแน่นอนว่าตามวิถีของฟุตบอลครับมีย้ายเข้าก็ต้องมีย้ายออกครับซึ่งสถานการณ์ในตลาดนักเตะของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจนถึงณขณะนี้ครับมีการเคลื่อนย้ายเข้าและย้ายออกดังนี้ครับในตลาดนักเตะขาเข้าครับมีทางด้านพีรดลจับรัศมีจากสมุทรปราการซิตี้เดบินซูลากาจากทางด้านเลสกี้ชุติพลทองแท้จาก PT ประจวบ FC นิรันดร์มีมากจากชลบุรี FC นพพลและพรพลจากนครปฐมยูไนเต็ดกลับมาจากยืมตัวครับโดยที่ตลาดนักเตะขาออกที่น่าสนใจครับก็มีทางด้านศศลักษณ์ไหประโคนยืมตัวไปอยู่กับทางด้านชลบุรีฮุนไดมอเตอร์เรนาโตคริตยืมตัวไปอยู่กับทางด้านชลบุรี FC และทางด้านเควินเอเคโซไปอยู่กับ BG ปทุมยูไนเต็ดสารยุทธสมพิมพ์ไปอยู่กับสมุทรปราการซิตี้กรกฎวิยะอุดมศิริไปอยู่กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดและทางด้านเบรนนอนโอนิลครับและสำหรับโปรแกรมนัดแรกของสโมสรทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกไทยลีกทีมมีคิวลงดวลกับสโมสรทางด้านสุพรรณบุรี FC ณ สนามช้างอารีนาในวันที่ 4 กันยายนเวลา 17 นาฬิกาตรงครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ